กูจะเอานักเลงมากระทืบมึง มึงมันหน้าตัวเมียไอ้หน้าด้านทำร้ายผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียว ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่หน
บุ๋มปนัดดาเกือบหลุดบวกเจอเหตุผลที่ผู้ชายใช้อ้างทำร้ายผู้หญิง จากกรณีที่นักร้องสาวเป็กกี้ศรีธัญญาพาแดนเซอร์ในสังกัดของตนเข้าแจ้งความ อ้างถูกแฟนทำร้ายร่างกายจนอ่วม เลิกกันแล้วยังกลับตามมารังควานทำร้ายร่างกายบุกรุก โดยได้รับความช่วยเหลือจากบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี โดยล่าสุดเมื่อกลางดึกสาวบุ๋มได้โพสต์คลิปเผชิญหน้าอดีตแฟนหนุ่มแดนเซอร์พร้อมกับพูดประเด็นทำร้ายร่างกายผู้หญิง โดยบุ๋มระบุแคปชั่นว่าแม่บุ๋มเป็นนางงามคิดบวก ฟังเหตุผลแล้วเกือบบวกแล้วเมื่อคืน ยังดีที่คิดในใจว่าเราจะไม่แก้ไขปัญหาความรุนแรงด้วยความรุนแรง ตอนท้ายคลิปยังหันมาบอกว่าคนอื่นก็เคยอยู่ในโมเมนต์แบบผม บุ๋มก็เลยหันไปมองหน้าผู้ชายที่ยืนรอบตัวอยู่ตรงนั้น มีทั้งตำรวจพี่ยามของหมู่บ้าน กู้ภัยของเรา นักข่าวอาชญากรรมอีก 4-5 คน ยืนอยู่ตรงนั้น 10 กว่าคน บุ๋มหันไปถามว่าทะเลาะกับเมียแล้วต้องทำร้ายร่างกายกันด้วยหรือเปล่า ทุกคนส่ายหน้าพร้อมกัน มันไม่ใช่ว่าทุกคนต้องทำ แล้วยิ่งทำแล้วทำอีก ทำกับคนเก่า แล้วทำกับคนใหม่ด้วย อันนี้คือเหี้ยค่ะ ด้านเป็กกี้ศรีธัญญาเข้ามาคอมเมนต์อย่างเดือดว่าปลอมมาก ทำร้ายร่างกายเขามายาวนานค่ะมึง
เพราะเรื่องนี้จะไม่ใช่แค่ตำรวจแล้วถ้ามาที่นี่อีกถ้าเห็นอีกตรงนี้กูจะเอานักเลงมากระทืบมึง มึงมันหน้าตัวเมียไอ้หน้าด้านทำร้ายผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียว ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่หน ไม่ใจเย็นหรอก หน้าตัวเมีย
สาเหตุเกิดจากอะไรไฟฟ้าลัดวงจรหรือคนจุด
ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายผู้หญิงครับ ทำไมคุณยังไม่เข้าใจจุดนี้
เข้าใจแล้วพี่อันนี้ผมยอมรับแล้วไง แต่ผมกำลังอธิบายสาเหตุไงพี่
ถ้าทุกคนบอกว่ามันคือข้ออ้างอะ
มันไม่ใช่ข้ออ้างดิพี่มันคือเหตุผลดิพี่
เหตุผลอะไรอะ
เพราะผมรู้สึกว่าทำไมต้องแบบบอกว่าผมมาตีอยู่
อืม
ก็มึงก็เมากูก็เมา
อืม
แล้วทำไมต้องเหตุผลนี้ด้วยแล้วทำไมต้องชวนทะเลาะ ทำไมต้องชวนผมทะเลาะ
แล้วยังไงทำไมถึงต้องทำร้ายร่างกายหลังจากนั้น
ก็มันคือการฉุดกระชากดูผมโมโหเขาโมโห ผมก็แตกเขาก็มี
มันก็จบ
ใช่ก็ให้มาจบตรงนี้ใช่ผมโอเคผมไม่มีปัญหา
คุณเดินไปตื้อเขาอีกไหมครับ
เขาอยากจบผมจบใช่เขาอยากให้ออกผมออกแต่ผมอธิบายพี่ฟังอยู่พี่
ฟังเอาที่ทุกคนเขาว่าผู้ชายเหมือนคุณอ่ะเขาฟังอยู่
ใช่ แล้วผมรู้เลยว่าทุกคนเคยมีโมเมนต์แบบผม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ